อ้ายนี่เป็นผู้บ่าวลำซิ่ง ฮักยอดหญิงผู้สาวหางเครื่อง กองมันมันตึบตึบเสียงกระเดื่อง สาวหางเครื่องโยกย้ายส่ายแอว อ้ายลำเจ้าออกลีลา สบสายตานี่ละแม่นแล้ว เฮ็ดจั่งใดสิได้เจ้าไปเฮ็ดแนว อ้ายพอมีแววเป็นแฟนเจ้าบ่ บ่เคยมักไผมาก่อน มาเห็นเจ้าฟ้อนอ้ายมักแต่แรกเจอ ลำซิ่งไปใจกะละเมอ เจ้าก่อนใดใจอ้ายละเมอ อ่อนซอนเด้อเว้านำสิได้บ่ อ่อนซอนเด้อเว้านำสิได้บ่ ลำซิ่งหาวจีบสาวหางเครื่อง อย่าได้เคืองบ่าวลำซิ่งเลยน้อ งานบุญให้เฮาพบพ้อ อ้ายคิดต่อแววตาคู่นั้น สุขสันต์บ้านนาม่วนซื่น อยากมีขวัญยืนลำด้วยทุกวัน ลำซิ่งกับหางเครื่องนั้น เจ้าใส่กันเทิงดินเทิงฮอน เจ้านำกันเทิงดินเทิงเซิน อ้ายนี่เป็นผู้บ่าวลำซิ่ง สิติงลิงติงกลอนใดจีบหนอ มักบ่าวลำซิ่งบ่นอ ถามได้บ่ผู้แก้มเปิ้นเวิน คิดนำหุ่นโกอาดลาด ปาดโทปาดบ่มีไผเกิน เป็นแฟนกันบ่แก้มเปิ้นเวิน ใจตุ้มเตินมักสาวหางเครื่อง ใจตุ้มเตินมักสาวหางเครื่อง อ้าวหานี่หานี่หางเครื่องคนงามเจ้าผู้ถ่ายลำลามลำลามกะละว่าลำลามพ่ออยากตามไปเฮือนนำเดสิโอเคบ่นอโอเคบ่นอเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ลำซิ่งหาวจีบสาวหางเครื่อง อย่าได้เคืองบ่าวลำซิ่งเลยนอ งานบุญให้เฮาพบพ้อ อ้ายคิดต่อแววตาคู่นั้น สุขสันต์บ้านนาม่วนซื่น อยากมีขวัญยืนลำด้วยทุกวัน ลำซิ่งกับหางเครื่องนั้น เจ้าใส่กันเทิงดินเทิงฮอน เจ้านำกันเทิงดินเทิงเซิน อ้ายนี่เป็นผู้บ่าวลำซิ่ง สิติงลิงติงกลอนใดจีบหนอ มักบ่าวลำซิ่งบ่นอ ถามได้บ่ผู้แก้มเปิ้นเวิน คิดนำหุ่นโกอาดลาด ปาดโทปาดบ่มีไผเกิน เป็นแฟนกันบ่แก้มเปิ้นเวิน ใจตุ้มเตินมักสาวหางเครื่อง ใจตุ้มเตินมักสาวหางเครื่อง อ้าวหานี่หานี่หางเครื่องคนงามเจ้าผู้ไทยลำลามลำลามกะละวาลำลามพ่ออยากตามไปเฮือนนำเดสิโอเคบ่นอโอเคบ่นอเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ